สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรามาที่สนามฟุตบอลบ้านช่องสเตเดียมครับ กับเกมการแข่งขันฟุตบอลกองสลากพลัสตีสามคนภาคใต้ สโมสรเวียงสะสุราษฎร์ซิตี้ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของปัตตานีเอฟซี แดงฝ้ายเป็นหมายเลขสิบณัฐวุฒิเอี่ยมจันทร์ครับ โอซากิในตำแหน่งเซนเตอร์ครับนิเดฮะครับซาฟีอีฮามะอับดุล
ครับยืนคู่กันทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวดูครับการสวิปบอลนะครับการโอบอลซ้ายไปขวาของเวียงสระสุราษฎร์ธานีครับ
เอาครับเกมเริ่มเริ่มที่ กงพบแล้วครับเขี่ยลูกเล่นก่อนในเกมรับจักรพันธ์เปิดมาจะให้สุธิพงศ์วงเช็ดตั้งให้คาซิมหาทางเข้าแล้วจะวนไปตรงนี้ได้ที่สุธิพงศ์มีธง มีธงอย่างผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองเลยครับวังหินครับ ให้แทงออกมาสะกิดออกมาสวยเอาครับเชื่อมกับก้องภพเปิดใส่โค้งออกมาได้ไหมกลับมาช่วยได้ที่กฤษดาจารุจาริศสุดท้ายสุดท้ายแล้วหักข้อย้อนมา ไม่ได้ออกมาเดี๋ยวกับอับดุลฮากิมแล้วทางตรงนี้แทงได้แซงได้แซงออกมาซ้ายซ้ายแล้วใส่ก้อยออกมาสองแรกแล้วยังหวะ ไม่ได้ โอ้ไป รับการชเข้ามาข้างในครับ วุฒิไกรปาทานเปิดโค้งมาแล้วหม่งเช็ดลูกนี้ก็ยังเข้ามือเข้าซองของกสิอาลุยออกมาจังหวะจะแหวกต่อล็อกเข้าขวาขวาแล้วเปิดตัดออกมาลูกนี้เออยังสกัดทิ้งมาก่อนโอซากิเบิ้ลอีกทีแล้วผู้ตัดสินบอกจบเกมในครึ่งแรกครับถือว่างานแก้ของทั้งสองทีมจะแก้ออกมายังไงในช่วงครึ่งหลังครับ เอาครับเกมเริ่มอย่าบุกจากซ้ายไปขวาบ้างของปัตตานีเอฟซีครับทีมเยือน
ทางด้านฮาเมดเป็นโควต้าเอเชียนะครับ
กลับมาใหม่บอลของปัตตานีครับยกออกมาข้างในลูกนี้ในกรอบหาหาแล้วย้อนกลับมาแล้วปั่นโค้ง ไม่ได้ ขยับเป็นพิทักษ์ได้ปั่นปั่นโค้งมาลูกนี้ก็ยังกดไม่ลงครับเอาครับพึ่งลงไปใหม่ถือว่าความเร็วยังสดแล้วพาแหวกมาแหวกอีกทีแล้วเปิดต่อให้กับณัฐวุฒิไหลมาช่องนี้ได้ซ้ายแล้วเอียงยิงของณัฐวุฒิโอ้โหไม่ได้ ยังยังขึ้นหนึ่งไม่ได้จริงๆครับโดนย้อนออกมาวาริ วาริศอาเดลพาความเร็วไปต่อไปได้ตรงนี้วาริศข้างในมีตัวเติมสดออกมาแล้วจ่อต่อตรงนี้เสียบ โอ้ วาริศ วาริศอาเดลดวลกับวสันต์แล้วผ่านออกมาอีกแล้วจังหวะสุดท้ายสุดสุดเส้นแล้วหักมาตรงนี้แล้วจังหวะเกษมสันต์พลาดพลาดแล้วโดนแต่ย้อนโอ้โห เอาจนได้เลยครับเป็นเวนหมายเลขสามสิบสองครับ นี่เพิ่งลงไปใหม่ในครึ่งหลังเป็นนิซามะดีเยอะครับสันแล้วกลับมาได้ใหม่หาทางเข้าเลือกต่อพิทักษ์ได้เดี่ยวได้เดี่ยวลกเข้าขวาขวายังยิงไม่ได้เอาครับหาใหม่หาตรงนี้ให้โคดีลกมาที่วาริศ แล้วแทงออกมาช่องนี้กลับออกมาที่วรวุฒิยกมาในกรอบณัฐวุฒิมงชงให้กับคาซิมโอ้โหไม่ได้ แล้วเหมือนที่จะมีธงล้ำหน้าด้วยของคาซิมครับ พันวังหินแล้วเปิดตักเข้ามาข้างในโอซากิอยู่ข้างในแล้วจังหวะได้สายของคาซิมแล้วยิงลูกนี้โอ้โห เป็นโอซากิแหละครับโอ้ โอ้ยิงสวนออกมาแล้วคนละหนึ่งคะแนนครับเกมนี้ปัตตานีเอฟซีหนึ่ง เวียงสะสุราษฎร์ธานีซิตี้หนึ่งครับ